ตลกสอนได้เป็ดเชิญยิ้มให้โครงการเปิดโรงเรียนสอนตลก ต้องยอมรับเลยค่ะว่า วงการตลกกับวงการเพลงลูกทุ่งอยู่ใกล้ชิดกันแยกกันไม่ออกจริงๆ ตลกชื่อดังในปัจจุบันหลายคนก็อยู่วงดนตรีลูกทุ่งมาก่อน และวงการตลกปัจจุบันก็เริ่มซบเซาจนแทบจะหมดยุคไปแล้ว ในเรื่องนี้เป็ดเชิญยิ้มหรือธัญญาโพวิจิตรอดีตนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย เป็นผู้ที่เตรียมการดูแลและวางแผนให้ตลกสามารถมีพื้นที่ในการทำงานในวงการบันเทิงได้ต่อไป ล่าสุดจัดโครงการ The Comedian Thailand และประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง โดยผู้ชนะเลิศ The Comedian Thailand คนแรกของเมืองไทยคือ น้องกระต่าย นางสาวรพีพร พวงเพชร หนึ่งเดียวที่เป็นสุดยอดครองใจมหาชนด้วยคะแนนโหวตท่วมท้นสามารถคว้าเงินรางวัลชนะเลิศพร้อมเงินสด หนึ่งล้านบาท และของรางวัลอื่นอีกเพียบ อย่างไรก็ตามนะคะ จากแนวคิดที่ว่าตลกสอนได้ทำให้โครงการเปิดโรงเรียนสอนตลกที่ทางเป็ดเชิญยิ้ม พร้อมที่จะลงมือทำต่อ เราไปฟังเป็ดเชิญยิ้ม พูดถึงโครงการที่ดำเนินการไปแล้ว ประสบความสำเร็จอย่างไร และยังจะเตรียมทำอะไรดีๆ เพื่อคนในวงการตลกอีกหรือไม่
การโชว์ของเด็กๆเนี่ยได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับและจากหลายส่วนมาไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เดินทางมาค่อนข้างเยอะนะครับที่ให้การสนับสนุนกับเด็กชุดนี้เตรียมคิดว่าปลายปีนี้ก็จะเริ่มมีการออดิชั่นแล้วก็จะเริ่มใหม่นะครับจะเริ่มใหม่ขึ้นมาต่อไปในอนาคตนะครับฉะนั้นฝากฝาก ถ้าเด็กคนไหนมีความรู้ความสามารถมีความคิดว่าตัวเองมีความมีดีพอที่จะเป็น The Comedian ได้ในซีซั่นสองเดินเข้ามาหาเรานะครับเรายินดีที่จะมาเจียระไนท่านยินดีที่จะสร้างท่านให้เป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงได้ในอนาคตผมเตรียมจะเปิดเป็นสถาบันของตลกนะครับเป็นสถาบัน The Comedian ซึ่งจะฝึกเด็กเข้ามาเรียนรู้เรียน acting เรียน voice เรียน dance อยู่ในสถาบันและก็รับรองวิทยาฐานะโดยกระทรวงศึกษาก็คิดว่าจะต้องดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปครับสารเรื่องนี้ต่อไปให้จบครับ
เท่งเถิดเทิงเผยทำเพลงดังทุกเพลง แต่ยังไม่ทำอัลบั้มเต็ม ปีหน้าทำหนังใหญ่แน่นอน มาถึงสุดยอดศิลปินตลกอีกคนของเมืองไทยนะคะ และถึงขั้นเคยคว้ารางวัล Asian Television Award สองพันเจ็ด จากประเทศสิงคโปร์ ประเภทนักแสดงรายการตลกชายยอดเยี่ยมของเอเชียมาแล้ว เท่งเถิดเทิงทำงานมาหลายอย่าง ทั้งเล่นลิเก แสดงตลก กำกับหนัง และร้องเพลงล่าสุดส่งเพลงออดแอดมาเขย่าวงการอีก แถมดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในทุกงานที่จับที่ทำ งั้นเราไปคุยกับเขากันหน่อยดีกว่า ทำอย่างไรถึงได้ประสบความสำเร็จไปทุกเรื่อง อ้อ แล้วจะมีโปรแกรมในการกำกับหนังให้เราได้ชมกันอีกหรือเปล่า ไปฟังกันเลย
เอ่อกระแสเกี่ยวกับท่าเต้นเบากว่าเพลงกินตับไหมแน่นอนเบาจริงๆครับผมเพราะเพลงกินตับมันเป็นเพลงแรปนะฮะตัวพี่ชอบกินตับหวานแล้วมันเพลงแรปแล้วก็โจ๊ะโจ๊ะแล้วก็มัน ตับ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 อะไรอย่างงี้แต่อย่างอย่างอย่างออสแอบมันถูกห่อหุ้มด้วยด้วยความอบอุ่นของเพลงฉะนั้นแล้วก็ท่าเต้นแบบจำเราออสแอดออสแอดอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคครับคนละสไตล์กันห่างหายจากภาพยนตร์มาก็สองสามปีแล้วนะก็เนื่องด้วยเวลาและอย่างคือก็เป็นคนอย่างนี้แหละคือบทก็ต้องเขียนเอง กำกับก็กำกับเองอะไรอย่างนี้แล้วก็คือต้องปล่อยให้เวลาว่างๆจริงๆแต่ตอนนี้ก็แน่นอนแล้วคือ เปิดกล้องปีหน้ามีนาคมเริ่มเปิดกล้องก็เป็นหนังของตัวเองก็คงจะเป็นเท่งโหน่งโหน่งเท่งอะไรอย่างเงี้ยก็แน่นอนก็คือเป็นแนวสนุกแนวสนาน
ในสมัยก่อนนะคะ ตลกเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของวงดนตรีลูกทุ่ง และในปัจจุบันวงดนตรีลูกทุ่งเต็มวงแบบสมัยก่อน แทบจะไม่มีให้ได้เห็นกันแล้ว นอกจากวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ ที่ตลกยังมีความสำคัญกับการแสดงของวงอยู่ไม่น้อย แต่ถึงอย่างไรเสียงหัวเราะของคนไทย โดยผ่านบทบาทการแสดงของผู้ที่เราเรียกว่า นักแสดงตลกก็จะไม่จางหายไปจากวงการบันเทิงบ้านเราแน่นอนจ้า